งบ 35,990 บาท ถ้าคุณซื้อการ์ดจอ 3060 คุณจะได้แค่การ์ดจอ 3060 แต่ถ้าคุณซื้อ HP PAVILION GAMING คุณจะได้ทั้งเคสตัวนี้มาเลย และนี่คือ HP PAVILION GAMING ที่มาพร้อมการ์ดจอ 3060 i5 ในราคา 35,990 บาท จะน่าสนใจไหม ไปชมกันครับ ปัจจุบันนะครับ PC Brand เนี่ยถือว่ามาเจาะตลาดกลุ่มลูกค้าที่ต้องการ PC ตั้งโต๊ะนะครับ ที่อยากได้ PC แบบ DIY แต่ว่าราคาการ์ดจอเนี่ยมันช่างโหดร้ายมากๆ ถ้าสมมติเพื่อนๆอยากได้ 3060 ตอนนี้นะครับ ราคาเริ่มต้นเนี่ยน้อยๆ ก็อยู่ที่ประมาณ 30,000 บาท แต่ว่าตัวนี้นะครับ HP PAVILION GAMING TG01 ชื่อรุ่นมันดูแปลกๆนะมาในราคา 35,990 บาท ได้การ์ดจอ RTX 3060 มาเลย แต่ว่าถ้ามันเป็นหาของได้นะ ตัวนี้ต้องบอกว่าทีมงานซื้อเองนักเลงพอเช่นเดิมนะครับ เห็น JB พูดตรงเลย JB ขายของเลย JB โพสเลยนะครับ มีตัวนี้อยู่ผมรีบกดเข้าไปสั่งซื้อเลย เพราะว่าอยากรู้ว่า HP PAVILION GAMING ตัวใหม่เนี่ย สเปคภายในเป็นอย่างไรบ้าง และราคา 35,990 บาท ถ้าเทียบกับ 3060 นะ ถือว่าเป็นรุ่นที่ถูกที่สุดรุ่นหนึ่งในท้องตลาด ถ้าเป็นแบรนด์อื่นอาจจะได้แค่ 1660 Super นะครับ หรือว่าเป็นการ์ดจอพวก Radeon ต่างๆ แต่ว่าตัวนี้ได้ RTX 3060 แต่ข้อเสียของมันนอกจากเรื่องของน้อยต้องบอกว่าน้อยมากน้อยมาก ก็คือ CPU เป็น Core i5 11400 นะครับ ก็เป็นตัวเริ่มต้นเล่นเกมได้อ่ะพูดตรงๆนะครับ RAM 8 GB 2933 อ่ะงงแล้วสิ จริงๆต้องมา3,200นะครับ แต่ว่าตัวนี้เป็น8 GB 2933 แต่ถ้าเพื่อนๆอยากจะอัปเกรดก็ซื้อ 3,200 มาใส่ได้นี่ก็ปกตินะครับ SSD 256 PCIe แล้วก็ Hard Disk 1 T หลายคนอาจจะมองว่าสเปคมันต่ำไปหน่อยนึงครับ แต่ถ้าเทียบกับราคา 35,990 บาท แล้วผมว่ามันก็โอเคนะ เพราะว่าแรมเนี่ยเราสามารถเพิ่มได้เห็นไหมมันจะประหลาด SSD เราสามารถเปลี่ยนได้นะครับ แล้วก็ตัวนี้มาพร้อม Windows 10 ลิขสิทธิ์แท้ เพราะฉะนั้นการที่เราเป็น SSD เราสามารถติดตั้งตัวใหม่ได้ หรือจะอัปเดต Windows 11 ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ หน้าตาเดี๋ยวขอข้ามไปก่อนเดี๋ยวพูดถึงอีกทีนึง ตอนนี้มาพูดถึงเรื่องของสเปคกันก่อนนะครับ สเปคตัวนี้นะครับ เริ่มต้นที่ตัว CPU เป็นตัว Core i5 11400F นะครับ ไม่ใช่ตัว K นะ F ไม่มีการ์ดจอ on board นะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็จะมีการ์ดจอ 3060 ให้มา CPU เป็นแบบ 6 Core 12 thread รองรับการใช้งานต่างๆ ได้เล่นเกมได้ ไม่มีปัญหาครับสำหรับตัวนี้ โดยจะมีรุ่นใหญ่กว่านี้ก็จะเป็น Core i7 นะครับ แต่ว่าราคาก็จะขึ้นไป 40,000 กว่า แต่ว่าตัวนี้ 35,000 ผมว่าก็โอเคอยู่ เมนบอร์ดก็เป็นของ HP เอง แรม8 GB นะครับ มีทั้งหมด 2 แถวบนเมนบอร์ดนะครับ 6 แรม 12 GB bench อะไรเงี้ยไม่ต้องแล้วกันครับ เพราะว่ามันก็ตามมาตรฐานของ CPU นอกจากนั้นในส่วนของสเปคการ์ดจอนะครับ การ์ดจอก็เป็น RTX 3060 ตัวนี้เป็น OEM ที่ HP ผลิตเอง แรม 12 GB GDDR6 นะครับ อันนี้ก็สเปคธรรมดา ต่างๆปกตินะครับ ไม่มีอะไรอาคามไป ทีมงานได้ลอง benchmark มาแล้วนะครับ คร่าวๆ ผมขอให้ดูก่อนของ PC Mark นะครับ ก็คะแนนอยู่ที่ 6,096 นะครับ ก็กลางๆครับ i5 บวก 3060 3D Mark ตัว Time Spy ก็อยู่ที่ 7,459 คะแนนนะครับ ก็เป็นคะแนนที่ปกติของ 3060 นะครับ เล่นเกมได้แน่นอนนี้ไม่มีปัญหา ต่อมานะครับ ที่อยากจะแนะนำก็คือเรื่องของความร้อนหลายๆคนอาจจะต้องพูดตรงว่าอคติกับ PC แบรนด์ว่าส่วนใหญ่จะร้อนนะครับ ตัวนี้นะครับทีมงานทดสอบเนี่ยอุณหภูมิสูงสุดของ CPU ที่อยู่ที่ประมาณ 84-85 องศาเซลเซียส ถ้าเทียบกับ Heatsink เดิมๆ พัดลมเดิมๆนะครับ ไม่ได้มีการอัปเกรด ผมก็มองว่ามันสามารถตอบโจทย์การใช้งานได้นะครับ เล่นเกมต่อเนื่องนานๆได้ render ต่างๆ ได้นะครับ แล้วก็ให้เสียงที่สำหรับผมนะดังนิดนึง เวลาทำงานหนักๆพัดลมมันจะมีพัดลม CPU เนี่ยที่ทำงานหนักที่สุดเสียงก็จะดังหน่อย แต่ก็ช่วยในการระบายความร้อนได้ดีประมาณนึงนะประมาณนึง แต่ถ้าใครเล่นในห้องแอร์หรือว่า เล่นในห้องที่อุณหภูมิเย็นๆหน่อยผมว่าตัวนี้ไม่เป็นปัญหา แต่ถ้าเล่นในอุณหภูมิห้องปกติไม่ได้เปิดแอร์เนี่ยอาจจะต้องหาพัดลมมาช่วยระบายความร้อนหรือว่าเพิ่มพัดลมเข้าไปข้างใน น่าจะช่วยเพิ่มมากขึ้นได้อีกนะครับการ์ดจออุณหภูมิสูงสุดของการ์ดจออยู่ที่ 85 องศาเซลเซียสก็พอๆ CPU ทั้ง CPU และการ์ดจอก็อยู่ 84 85 องศาเซลเซียสก็ไม่ถือว่าสูงจนเกินไป เล่นเกมต่อเนื่องเล่นนานๆได้ครับ อันนี้ทีมงาน test ประมาณ 30 นาที run full load ว่า100%ที่อุณหภูมิห้องประมาณ 30 องศาเซลเซียส เป็นท้ายๆห้องนะครับ แอร์อยู่ข้างหน้า แล้วก็เครื่องนี้อยู่ทางท้ายๆห้อง ก็ถือว่าสามารถตอบโจทย์การใช้งานต่างๆได้ดี และสุดท้ายนะครับ ก็คือเรื่องของการเล่นเกม ทีมงาน test กับตัว Far Cry 6 Benchmark นะครับ ความละเอียดสูง ความละเอียดของการตั้งค่าต่างๆอยู่ที่ระดับสูงไม่ได้สูงสุดนะครับ เพราะว่าอันนี้คือเลือกตาม detail ของเกมนะครับ ความละเอียดอยู่ที่ 2K นะครับ 2560 x 1440 จอเป็น 144 Hz เฟรมเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 80 ก็สามารถเล่นได้ ถ้าใครเล่น Full HD อย่างจอนี้นะครับ ผมการันตีว่าทะลุ100เฟรมแน่นอนสำหรับความละเอียดขั้นสูง ว่าแต่ข้างในมันมีอะไรภายในไส้เป็นยังไงอัปเกรดอะไรได้บ้าง เดี๋ยวไปชมกันครับ หลังจากการถอดนะครับ ต้องใช้เวลาประมาณนึงนะครับ เพราะว่ามีถอดทั้งหมดก็คือฝาข้างนอกตรงปิดตรงนี้นะครับ แล้วก็ข้างหน้าก็จะเป็น 3 ชิ้นหลักๆสำหรับการถอดนะครับ แต่ว่าถอดไม่ยุ่งยาก เคสมีขนาดกระทัดรัดนะครับ แต่ว่าจัดองค์ประกอบต่างๆ ได้อย่างดีทีเดียว โดยเฉพาะตัวฮาร์ดดิสก์นะครับ เพราะว่าจะมีเนี่ยฮาร์ดดิสก์1เทราไบต์อยู่ข้างหน้าตรงนี้ แล้วก็จะมีช่องนี้นะครับที่สามารถติดตั้งฮาร์ดดิสก์ขนาด 3.5 นิ้ว หรือ 2.5 นิ้วได้อีกตัวหนึ่งนะครับตรงนี้ การ์ดจอนะครับเป็นการ์ดจอของ OEM ของทาง HP เองมี 1 พัดลมนะครับ ย้ำว่ามี 1 พัดลม แต่ว่าก็ยังช่วยในการระบายความร้อนได้เป็นอย่างดีนะครับ จากผลทดสอบที่ทีมงานทดสอบมา พัดลมระบายความร้อนจะมี 2 ส่วนหลักก็คือ ตัวของ CPU นะครับเป็นพัดลม Stack Sink ธรรมดาเลยครับมาตรฐานแล้วก็พัดลมดูดอากาศทางด้านหลังขนาดตัวนี้นะครับประมาณน่าจะประมาณ 80 มิลนะครับ SSD อยู่ข้างในนะครับจะเป็น SSD แบบ PCIe M.2 นะครับ 1 แถว บางรุ่นอาจจะมี 2 สล็อต แต่ว่าตัวนี้มี 1 สล็อต แล้วก็จะมีตัว Wi-Fi การ์ดที่ติดตั้งมาให้แล้วเป็น M.2 เช่นเดียวกัน แรมมีทั้งหมด 2 แถวนะครับ มีติดตั้งมาให้แล้ว 1 แถว รองรับการอัปเกรดอีก 1 แถว พอร์ต SATA ที่ทีมงานส่องดูนะครับ จะมีเพิ่มได้อีก 2 ลูกด้วยกันนะครับ ก็รองรับกับตัวนี้นะครับ ด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังเนี่ย ตรงนี้สามารถติดตั้ง 2 ลูกได้ เป็นแบบทั้งแบบ SATA ที่เป็น SSD แล้วก็ Hard Disk นะครับผม อันนี้ก็ภาพรวมของภายในเคสนะครับ Power Supply อยู่ข้างล่างขนาดเล็ก มาในส่วนของด้านหลังนะครับ พอร์ตต้องบอกว่าเป็นพอร์ตพื้นฐานนะครับ อย่างตัว Headphone ต่างๆ ก็มี Line Out นะครับ มีหูฟัง มีลำโพงนะครับ แล้วก็เป็นไมค์3 4นะครับ ไม่ได้เป็นแบบ 7.1 นะครับ เป็นแบบแค่ 2.1 Channel อันนี้ก็ปิดไว้ ปิดไว้ ปิดไว้ มีโลโก้ติ๊กเกอร์ Windows นะครับ USB มีทั้งหมด 1 2 3 4 นะครับ แล้วก็มีแลนทับพันอีก 1 พอร์ต ในส่วนของการ์ดจอ 3060 ก็จะมี 1 HDMI แล้วก็ 3 Display Port นะครับผม ด้านล่างก็มี power supply แต่ว่าจะไม่มีสวิตช์สำหรับปิด power supply นะครับ ก็พอร์ตครบครันตามมาตรฐานครับ ไม่ได้เยอะมาก ในส่วนของพอร์ตการเชื่อมต่อนะครับ ด้านบนก็จะเป็นปุ่ม power นะครับ ขนาดกระทัดรัดนะครับ มีไฟแสดงสถานะ ตรงนี้ก็จะเป็น headphone นะครับ headphone jack แบบ combo พอร์ต USB มีให้ทั้งหมด 1 2 3 4 5 เป็น USB Type A 5 พอร์ตนะครับ และยังมี SD card reader ด้วยหายากแล้วนะครับ เดี๋ยวนี้ไป PC ทั่วๆไปก็มีให้เลย น่าจะสะดวกสำหรับใครที่แบบถ่ายรูปเยอะๆนะครับ แล้วก็สุดท้ายเป็น USB Type C ไว้สำหรับชาร์จ เชื่อมต่อ Data ข้อมูลได้ หน้าตาหน้ากากก็ดูเรียบๆดีครับ ไม่มีอะไรเยอะ มีไฟแสดงสถานะข้างล่าง มีโลโก้ HP แล้วก็โลโก้ Core i5 อยู่ด้านล่างนี้ สรุปสุดท้ายสำหรับ HP Pavilion Gaming TG01 ตัวนี้นะครับ ต้องบอกว่าเป็น PC แบรนด์ที่คุ้มค่ามากๆ โดยเฉพาะในยุคปัจจุบันที่การ์ดจอ RTX 3060 มันโคตรแพง เพราะว่าตัวนี้ย้ำอีกทีว่า 35,990 บาท คุณได้ 3060 ได้ CPU เป็น Core i5 ได้ RAM 8 SSD 256 Hard Disk 1 T พร้อมใช้งานและ Windows แท้ติดตั้งมาเลยนะครับ เหมาะสำหรับหลายๆ คนที่ต้องการ PC ที่อาจจะไม่ได้ตกแต่งอะไรมากมาย ไม่เน้นไฟ RGB ไม่เน้นชุดระบายความร้อนต่างๆนะครับ แต่ต้องการ PC สำหรับการไปใช้งานเลยทันที เช่น การเล่นเกม การทำงาน ตัวนี้สามารถตอบโจทย์ได้อย่างแน่นอน ที่สำคัญก็คือราคางบไม่บานปลายมาพร้อมประกัน On-Site Service ถึงบ้านด้วย แต่ว่าหลายคนอาจจะมีข้อสังเกตนิดนึงตรงที่ 1 ก็คือแรมนะครับ8กิกน้อยไปหน่อย แล้วยังเป็น bus 2933 ที่หาซื้อได้ยากมาก แต่แน่นอนครับซื้อ 3,200 ใส่ก็ได้ เพิ่มแรมอีก8กิกเป็น 16กิก SSD 256 น้อยไปนิดนึงแม้จะมีฮาร์ดดิสก์แถม มันก็สามารถเปลี่ยนได้ครับ เปลี่ยนเป็น 512 เป็น1เทราไบต์ก็สามารถถอดประกอบใส่เข้าไปได้โดยที่ไม่ส่งผลต่อการรับประกัน แต่ว่าคุณก็ต้องมานั่งลง Windows ใหม่ แต่ว่ามันมี Windows แท้อยู่อะไม่น่ามีปัญหาอะไรนะครับ สุดท้ายก็คือ ถ้าคุณซื้อทัน คุณจะได้ PC RTX 3060 นะครับ 35,990 บาท ต้องบอกก่อนว่าทีมงานก็ไปตบตีแย่งชิงมานะครับ ไปสั่งออนไลน์มา ก็เลยอาจจะเป็นข้อสังเกตอีกอย่างหนึ่งก็คือหาซื้อได้ยาก เพราะว่าผมเชื่อว่าหลายๆคนตอนนี้ไม่แคร์แล้วว่าจะเป็น DIY เป็น PC แบรนด์ขอแค่ได้การ์ดจอสำหรับการเล่นเกมที่เพื่อนๆต้องการ ซึ่งตัวนี้สามารถตอบโจทย์ได้ อีกอย่างหนึ่งนะครับ หลายคนอาจจะสงสัยว่าข้างหน้าปิดได้ไหมนะครับ ไฟเขียวๆเนี่ย สามารถปิดได้ครับ มีซอฟต์แวร์ของทาง Omen สามารถปรับตั้งได้ ให้กระพริบได้ ให้สว่างได้ หรือให้ดับได้ อันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกข้อสังเกตหนึ่งเผื่อใครสงสัยนะครับ แล้วก็อัปเกรดได้ทุกอย่างไม่ส่งผลต่อการรับประกัน แต่ว่าอัพแล้วอย่าลืมตรวจเช็คให้เรียบร้อยนะครับ เพราะว่าถ้าอัพแล้วเช่นแรมใส่ผิดด้านแล้วส่งผลต่อเมนบอร์ดก็อาจจะมีผลกับการรับประกันได้ ถ้าอัปเกรดถูกต้องไม่มีปัญหาอย่างแน่นอน คุ้ม 35,990 บาท ได้ RTX 3060 ตัวนี้บอกเลยแจ่มถ้าคุณซื้อทันนะ สุดท้ายนี้ทีมงานขอลาไปก่อน สวัสดีครับ